จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะคะ ด้วยความที่เรายังติดเวลาที่เมืองไทย สองคนตายายก็เลยพากันออกมา ตัดต้นไม้ค่ะ ตัดแต่งต้นไม้หลังจากที่ทิ้งเขาเอาไว้นะคะ เป็นเดือนค่ะ ก็เลยพากันออกมา แต่ว่าก็ตัดกันเบาๆค่ะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านเนาะเขายังไม่ตื่นกัน หลังจากนั้นนิวก็เข้ามาทำค่ะ พักนะคะ พักแรงด้วยการทำเกาเหลาลูกชิ้นเนื้อเปื่อยค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ นิวชอบทานกับข้าวเนาะ ซึ่งก็มีวัตถุดิบที่ซื้อเอาไว้ค่ะ เมื่อวานนี้ไปจ่ายตลาดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายหลังจากทานเนาะ ก็มาดูผลงาน มาดูความเจริญเติบโตของผลไม้ที่สวนหลังบ้านค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ เขาจะโตเต็มที่เนี่ยช่วงเดือนตุลาค่ะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเดินดูนะคะ ราสเบอร์รี่ด้วย แล้วก็ระบายเนาะ ซึ่งจะบอกว่าปีนี้นะคะ คุณย่าตัดออกไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้ให้นิว 2-3 ก้าน เพื่อที่คิดว่าเดี๋ยวนิวจะเอาไปทำเป็นพายเนาะ ต้นนี้ค่ะ ซึ่งคุณย่าก็ตัดออกไปกลั่นนะคะ ไปต้มกลั่นเป็นน้ำ ไปกลั่นเป็นน้ำดื่มเหมือนน้ำผลไม้นะคะ หลังจากนั้นนิวก็นี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่เลย เป็นดาราหลักของ สวนผลไม้บ้านเรานะคะ ก็คือองุ่นค่ะ องุ่นดำค่ะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวอมหวานเนาะ แต่อร่อยมากๆค่ะ แล้วเขาก็ดกแบบดกทุกปีเนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าภูมิใจ เพราะว่าจริงๆแล้วนิวไม่ตั้งใจที่จะปลูก แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นขนาดนี้ค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ลุ้นเพราะว่าเมื่อช่วงปีที่แล้วนิวตัดเขาออกเยอะมากเลย เพราะว่าเขาแบบคือต้นใหญ่เนาะ แล้วก็ตัดตอนออก แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาแบบว่ามีผลแบบดกมากๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ลูกแพรค่ะ ปีนี้ลูกแพรก็ดกสุดๆเลยนะคะ ซึ่งนิวก็เนี่ยค่ะ รสชาติก็จะคล้ายๆสาลี่ที่เป็นแบบเหมือนแอปเปิลสีเหลืองบ้านเราเนาะ อันนี้คือเขาร่วงค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักลมแรงเนาะ และนี่ก็คือต้นแอปเปิลค่ะ หลังบ้านมี2ต้นนะคะ ต้นฝั่งริมตรงรั้วเนี่ยก็จะเป็นต้นสีแอปเปิลเขียว อันนี้ก็คือเป็นแอปเปิลสีชมพูค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานคล้ายๆกันเนาะ และนิวก็ที่ร่วงๆเนี่ยนิวก็จะเก็บไปกองไว้ตรงป่าข้างๆนะคะ เพื่อให้กวางเข้ามาทานค่ะ ซึ่งนี่ค่ะ หน้าตาระบายน้ำเชื่อมของนิวนะคะ ที่คุณย่าเขากลั่นเอาไว้ให้ค่ะเพื่อนๆจ๋า